สิ่งที่ประชาชนพยายามที่จะเรียกร้องแล้วก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ใช้รูปแบบของประชาธิปไตยที่สากลเขาก็ใช้กันด้วย คู่ไปกับประชาธิปไตยจากข้างบน เรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยประชาธิปไตยจะเดินหน้าไปไม่ได้เลย ถ้าประชาชนไม่มีส่วนร่วม ประชาชนกลายเป็นวัสดุทางการเมือง และวัสดุของการปกครอง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยจากฐานรากความเข้มแข็งพลเมืองค่ะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการประชุมวิชาการ KPI Congress ครั้งที่ 26 ประจำปี 2567 นะคะ งานนี้จัดขึ้นโดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ สถาบันทางวิชาการที่มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตย สันติวิธี และธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนของประชาชนค่ะ ปีนี้จัดภายใต้หัวข้อสร้างสะพานประชาธิปไตยจากฐานรากเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยนะคะ งานนี้จัดขึ้นในวันที่ 1 ถึง 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ องค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนของมุมมองต่างๆ ของแขกรับเชิญ นักวิชาการรวมถึงวิทยากรต่างๆเนี่ยนะคะ จะนำไปสู่การสร้างค่านิยม แล้วก็สร้างความเข้มแข็งของภาคพลเมืองค่ะ เพื่อนำไปสู่ประชาธิปไตยที่ตั้งมั่น และสันติสุขของประชาชนโดยรวมนั่นเองค่ะต้องยอมรับนะคะว่าความสำเร็จในการพัฒนาประชาธิปไตยนั้นต้องพึ่งพาการมีส่วนร่วมและความเข้มแข็งของภาคพลเมือง ควบคู่ไปกับการบูรณาการในภาคส่วนต่างๆค่ะ เพื่อนำไปสู่การมีส่วนร่วม และสร้างความยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและชุมชนนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาประชาธิปไตยและประเทศชาติในอนาคตนั่นเองค่ะ คำถามสำคัญก็คือองค์ความรู้ที่ได้จากเวทีการประชุมครั้งนี้จะนำไปต่อยอดเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยและประเทศไทยในอนาคตได้หรือไม่ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือประชาธิปไตยจากฐานราก ซึ่งขับเคลื่อนโดยกลุ่มคนต่างๆที่มีสำนึกพลเมือง จะนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงไหม พักสักครู่ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้กันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้แล้วค่ะนั่นก็คือดร.ถวิลวดี บุรีกุลนะคะท่านเป็นรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ถวิลวดีค่ะอาจารย์คะอยากให้อาจารย์พูดถึงภาพรวมงานวิชาการ
ค่ะสวัสดีค่ะ
KPI Congress ที่เพิ่งผ่านมาก่อนกับหัวข้อในปีนี้นะคะก็คือสร้างสะพานจากฐานรากประชาธิปไตยเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยคืออะไรและมีความแตกต่างจากที่ผ่านมายังไงคะอาจารย์คะ
ปีนี้เนี่ยเราใช้มุมใหม่นะคะคือเป็นการมองประชาธิปไตยในรูปแบบใหม่ก็คือมาจากฐานรากแทนที่จะ
อืม ค่ะ
เน้นในเรื่องของโครงสร้างข้างบนที่เป็นสถาบันการเมือง
ค่ะ
ที่มักจะเน้นในเรื่องของระบบ การเมืองที่มีสามอำนาจก็คือทางด้านอำนาจนิติบัญญัติก็คือรัฐสภาหรือว่าอำนาจบริหารก็คือทางฝ่ายคณะรัฐมนตรีแล้วก็อำนาจ
อืม ค่ะ
ตุลาการนะคะก็คือทางฝ่ายศาลเนี่ย ซึ่งสามอำนาจเนี่ยเป็น อำนาจที่มีการตรวจสอบถ่วงดุลกัน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอำนาจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นขององค์กรอิสระแล้วก็อำนาจที่เรามักจะมองไม่เห็นก็คือ
อืม
อำนาจของประชาชนที่รวมตัวกันเราก็เลยมองว่าประชาธิปไตยที่ผ่านมาเนี่ยมันล้มลุกคลุกคลาน
อืม
แล้วทำอย่างไรประชาธิปไตยถึงจะยั่งยืนเพราะว่าประชาธิปไตยถึงแม้ไม่ได้เป็นรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุดแต่ก็เป็นรูปแบบที่ ประชาชนโหยหามากที่สุดเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ประชาชนรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
อืม ค่ะ
มีเรื่องของศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็มีการเคารพสิทธิ์กันและกันซึ่งตรงนี้
อืม
ทำอย่างไรประชาธิปไตยไทยจึงจะยั่งยืนและนำไปสู่สังคมที่ประชาชนอยากจะเห็นเราก็เลยมองว่าเราคงต้องมองประชาธิปไตยใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอถึงสภาพ บ้านเมืองวิกฤตถึงทางตันเนี่ยเราหาทางออกไม่ได้แล้วก็ความสำเร็จของประชาธิปไตยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถาบันการเมือง
ค่ะ
ที่มาในรูปแบบ การได้รับอำนาจเข้าสู่อำนาจและใช้อำนาจเท่านั้นแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงกับประชาชนด้วยแล้วที่สำคัญทำยังไงประชาชนจะไม่รู้สึกถูกครอบงำแล้วก็กลัวคือประชาธิปไตยที่ประชาชนมีแต่ความกลัวเนี่ยก็ไม่นำไปสู่ประชาธิปไตยที่ยั่งยืนได้เราก็เลยคิดว่าประชาธิปไตยจากฐานรากนี่แหละ
อืม อืม ค่ะ อืม
คือโจทย์เพราะว่ารูปแบบประชาธิปไตยแบบเดิมๆเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยที่ประชาชนไม่สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายเพราะว่าบางครั้งไม่ได้เปิดโอกาสแล้วก็
ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยทำให้ประชาชนอ่อนแอแทนที่จะเข้มแข็งหรือบางครั้งเนี่ย ระบบการปกครองที่นำไปสู่ความเหลื่อมล้ำมากขึ้น เพราะว่าไปให้บทบาทหรืออำนาจกับคนบางกลุ่มมากกว่าคนบางกลุ่มเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าการเมืองแบบนี้เนี่ยยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
ค่ะ
ควรจะต้องมีการเมืองอีกรูปแบบไหม ก็เลยเป็นที่มาของการจัดการประชุมวิชาการปีนี้
อืม
ให้มองอีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องของการเมืองที่มาจากข้างล่างอย่างแท้จริงนะคะ
อาจารย์ค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้อาจารย์ให้คำจำกัดความว่าประชาธิปไตยจากฐานรากจริงๆมันคืออะไรมันคือการมาจากข้างล่างก็คือประชาชนจากภาคพลเมืองเท่านั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
เป็นรูปแบบของการปกครองที่ประชาชนมีส่วนร่วม
อืมอืม
นะคะ ก็คือเน้นการมีส่วนร่วมแต่เราไม่ได้หมายถึงว่า
ค่ะ
top down democracy หรือประชาธิปไตยจากข้างบนเนี่ย
อืม
จะไม่มีความหมาย แต่มันต้องเชื่อมไปกับประชาธิปไตยที่ประชาชนมีส่วนร่วม โดยเฉพาะมีบทบาทในการตัดสินใจในเรื่องที่มีผลกระทบต่อพวกเขา นั่นคือเป็นประชาธิปไตยจาก ชุมชนประชาธิปไตยที่มีการกระจายอำนาจให้กับประชาชน
อา
แล้วก็ประชาชนสามารถที่จะเข้ามามีส่วนในการคิดในการตัดสินใจในการออกแบบวางแผนอนาคตของพวกเขา
ค่ะอ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆเรายังให้ความสำคัญควบคู่กันเพราะจะเห็นจากชาร์ตของอาจารย์ที่จะมีเรื่องของ Top Down จากข้างบนลงมาด้วยในขณะเดียวกัน Bottom Up ก็คือจากฐานรากขึ้นไปมันต้องไปด้วยกันและเกี่ยวโยงกันถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
มันจะเชื่อมอยู่ การเมืองภาคผู้แทนหรือการเมืองแบบตัวแทนก็ยังมีความจำเป็น
ค่ะ
เพราะว่าในหลายเรื่องเนี่ย
อืม
ก็ต้องใช้ผู้แทนไปทำหน้าที่แทน โดยเฉพาะในรัฐสภาที่ทำหน้าที่ในการกลั่นกรองพิจารณากฎหมายออกกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ
ค่ะ อืม
หรือว่าทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนนั้นยังมีความจำเป็นอยู่ แต่ทำอย่างไรประชาชนจะเข้าไปมีบทบาทร่วมด้วย เพราะว่าบางครั้งผู้แทนอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่
อืม
แล้วก็บางครั้งผู้แทนก็อาจจะลืมไปว่าประชาชน เลือกเข้ามานะ
จริงๆแล้วเนี่ยสถาบันพระปกเกล้าพูดถึงการมีส่วนร่วมของภาคพลเมืองหรือว่าประชาชนมาอย่างยาวนานแต่ปีนี้เวที KPI Congress ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภาคพลเมืองภาคประชาชนจากประชาธิปไตยฐานรากมากเป็นเพราะอะไรเราถึงให้ความสำคัญ
เป็นเพราะว่า
ในปีนี้คะ
บ้านเมืองเนี่ยบอกว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองมาอย่างยาวนานนะคะตั้งแต่2475
อืม
นะคะแต่เราก็ล้มลุกคลุกคลาน
ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย การเมืองที่มาด้วยวิถีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเนี่ย มันไม่ค่อยยั่งยืน เพราะว่ามันขาดองค์ประกอบอย่างหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายของประชาชน
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องมาพูดคุยกัน เพราะว่าโลกเดินหน้าไปไกล แล้วก็สังคมโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก แล้วมีแรงกดดันจากภายนอกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือเรื่องของการค้า
อืม
หรือเรื่องของสงครามที่บางครั้งคิดว่าสงครามโดยใช้กำลังเนี่ยมันน่าจะเลิกไปแล้ว
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันยังไม่เลิก แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ รูปแบบนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของการลักลอบเข้าเมือง หรือเรื่องของการค้ามนุษย์ หรือเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
หลาย ๆ เรื่องเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย เราไม่สามารถแก้ได้ด้วยโครงสร้างข้างบน แต่เราสามารถที่จะ
อืม
ช่วยหรือแก้หรือเยียวยาได้ โดยใช้โครงสร้างข้างล่างคือประชาชน
ผลจากการพูดคุยใน 2 วันที่ผ่านมาคือ 1-2 พฤศจิกายนเป็นยังไงบ้างคะกับการแลกเปลี่ยนความรู้ของนักวิชาการหรือว่าวิทยากรท่านต่างๆเห็นบอกว่างานนี้เรามีการแบ่งแยกเป็น 4 กลุ่มย่อยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ 4 กลุ่มย่อยเพราะว่าเรามองเรื่องของเป้าหมายปลายทางของ
ค่ะ
การเมืองจากฐานรากว่าการเมืองฐานรากเนี่ยมันนำไปสู่อะไรนะคะก็คือเอาง่ายๆว่าสิ่งที่ประชาชนอยากจะเห็นมากเลยก็คือเรื่องของwell
อืม
being ก็คือเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีนะคะความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
ความรู้สึกว่าประชาชนเนี่ยมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็อาชีพและรายได้
ค่ะ
รวมทั้งสุขภาพที่ดีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความยั่งยืนนั่นก็คือเราไม่ต้องต่อรองกับลูกหลานที่จะเอาทรัพย์สมบัติทรัพยากรของลูกหลานมาใช้เป็นเรื่องของความยั่งยืนในเชิงการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นเรื่องของอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็มีการใส่ใจในเรื่องของระบบสมดุลธรรมชาติสมดุลทางสังคมสมดุลสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือความรู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรมความเป็นธรรมเราเชื่อว่าถ้าประชาชนมีส่วนร่วมแล้วเป็นประชาธิปไตยจากข้างล่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ความเป็นธรรมมันจะเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าประชาชนเขาจะบอกได้ว่าความเป็นธรรมคืออะไรเพราะความเป็นธรรมไม่ใช่หารยาวแล้วเท่ากันได้ทุกคนได้เท่ากันหมดเพราะว่าในสังคมยังมีคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นสังคมที่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเป็นสังคมที่จะต้องมองถึงความหลากหลายแตกต่างแล้วก็มองเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วสุดท้ายเนี่ยเรายังมองถึงสังคมสันติสุขเราเชื่อว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ประชาธิปไตยจากฐานรากเนี่ยจะนำไปสู่สันติสุขสังคมที่ไม่ขัดแย้งคืออาจจะมีความเห็นต่างแต่อยู่ร่วมกันได้ท่ามกลางความแตกต่างเพราะฉะนั้นจะเป็นสังคมที่
อืม อืม
ยอมรับเรื่องของวัฒนธรรมความเชื่อที่หลากหลายแล้วก็อยู่ร่วมกันภายใต้การปกครอง
ค่ะ
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะฉะนั้น4ประเด็นนี้ คือเป้าหมายปลายทางที่เราเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นและนำไปสู่ความรู้สึกว่ามันใช่ในเรื่องของการเป็นทางออกของประชาธิปไตย
อาจารย์ค่ะผลที่ออกมาจากเวทีวิชาการครั้งนี้เราคิดว่าเราน่าจะนำไปต่อยอดหรือนำไปสู่ในเชิงการปฏิบัติได้อย่างไรบ้างไหมคะอาจารย์คะ
การพูดคุยกันนะคะเรามีตัวแบบจากนานาประเทศด้วย
ค่ะ อืม
เรามีวิทยากรที่มาจาก ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นท่านเอกอัครราชทูตจากเกาหลีใต้หรือว่าท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายๆประเทศนะคะเขาก็พูดกันถึงเรื่องของตัวแบบที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีใต้เนี่ยมีเรื่องของภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งมีระบบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งเราสามารถเอานักการเมืองที่ฉ้อฉลมาสู่
ค่ะ อืม ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมได้นะฮะแล้วก็เยอรมันเนี่ยที่ให้
ค่ะ
ความใส่ใจกับเรื่องของสำนึกพลเมืองมีการ
อืม
ศึกษาของพลเมือง แล้วก็ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจะเน้นเรื่องการกระจายอำนาจสูงมากหรือแม้กระทั่ง
อืม
ญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นก็เน้นนโยบายการมีส่วนร่วมแล้วก็เน้นเรื่องของการกระจายอำนาจซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นตัวแบบที่ประเทศไทยน่าจะคำนึงถึงแล้วก็เรามีการพูดถึงตัวแบบที่ประชาชนเขาขับเคลื่อนกันอยู่ในประเทศไทยเองในหลายๆพื้นที่แม้กระทั่งสภาลมหายใจที่เขาฟ้องรัฐในเรื่องของไม่ดูแลเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
PM 2.5 เนี่ยนะคะ
อาค่ะ
เขารวมตัวกันเพราะว่าเขาจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ไปตลอดไปหรือเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำให้เกิดแต่ว่ามันมาจากหลายๆเรื่อง
อืม อืม
รวมทั้งนโยบายของรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างแล้วก็ ในรูปแบบของการรวมตัวในระดับ ฐานรากที่ประชาชนรวมตัวกันที่จะดูแลเรื่องของความเป็นอยู่ของตัวเองเรื่องที่อยู่อาศัยอย่างบ้านมั่นคงเนี่ยไม่ใช่แค่สร้างบ้านแล้วให้ประชาชนเข้ามาอยู่แต่ว่าประชาชนต้องร่วมกันรับผิดชอบเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายอันนี้เป็นเรื่องของการทำงานที่ประชาชนทำให้เป็นตัวอย่างแล้วว่ามันทำได้ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การหย่อนบัตร4 วินาทีแล้วจบไปแต่ว่าเป็นเรื่องของประชาชนขับเคลื่อนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเองและชุมชนและไปเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกไอ้ตรงนี้ว่าเป็นประชาธิปไตยแบบเพื่อนบ้านประชาธิปไตยใกล้ตัวประชาธิปไตยชุมชนเพราะมันมาจากการที่
อื ม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
สังคมมันแตกแยกเพราะว่าความเหลื่อมล้ำแล้วก็การมีส่วนร่วมมันไม่ฟังก์ชันในระบบปกติเพราะว่าไม่มีโอกาสหรือว่าอยากจะได้โอกาสแต่โอกาสนั้นไม่มาถึงเมื่อเป็นเช่นนี้สังคมก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองเขาเรียกว่าสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเองก็เป็นเรื่องของการคิดนวัตกรรมต่างๆเรามีการพูดถึงนวัตกรรมทางสังคมใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปปฏิวัติในชุมชนในท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
reshape community คือปรับรูปแบบของชุมชนใหม่ซึ่งจะเป็นรูปแบบที่ยอมรับความหลากหลายแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสมอภาคเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเมืองก้าวหน้าเป็นการเมืองที่นำไปสู่ประชาชน
อืม อืม
รู้สึกว่าเอ๊ะฉันมีส่วนร่วมจริงๆนะฉันมีความหมายนะฉันมีศักดิ์ศรีนะไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องร่ำรวยเสมอไปแต่เป็นสังคมที่ประชาชนได้รับความเป็นธรรมและสันติสุขนี่คือรูปแบบที่เรากำลังพูดกันแล้วก็เป็นการสรุปจากกลุ่มย่อยๆที่มีการ
อืม อืม
แลกเปลี่ยนกันมากมายนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราจะได้มุมมองที่หลากหลายจากกลุ่มต่างๆ
ค่ะ ค่ะน่าสนใจมากเพราะว่ามีประสบการณ์มีต้นแบบจากประเทศต่างๆที่ท่านได้เป็นวิทยากรและเข้ามาร่วมด้วยนะคะคราวนี้ความสำคัญก็คือถ้าพูดถึงประชาธิปไตยฐานรากแน่นอนต้องขับเคลื่อนมาจากภาคพลเมืองคำถามสำคัญก็คือว่าแล้วพลังประชาชนของบ้านเราประเทศไทยเรามีความเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ที่ผ่านมามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็ในระดับหนึ่งนะคะเพราะความจริงเนี่ยรัฐธรรมนูญก็เปิดโอกาสนะคะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ดีมากเลยเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน
อืม
เรื่องของการมีส่วนร่วมของ
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนแต่ประเด็นก็คือการทำจริงการปฏิบัติจริงแล้วการมีพื้นที่จริง การเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้เข้ามามีบทบาทตรงนี้
อืม ค่ะ
มันยังค่อนข้างแคบนะคะ ประชาชนไม่สามารถที่ไปแสวงหาพื้นที่ที่ตัวเองจะแสดงออกได้ แล้วถึงแม้แสดงออกก็อาจจะไม่มีคนรับฟัง ถึงรับฟังก็ไม่ตอบสนอง
อืม
เพราะว่าเสียงของเขาเป็นเสียงของคนกลุ่มน้อย
ค่ะ
สู้เสียงของระบบอื่นๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
นี่ก็คือ สิ่งที่ประชาชนพยายามที่จะเรียกร้องแล้วก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ใช้รูปแบบของประชาธิปไตยที่สากลเขาก็ใช้กันด้วย
ค่ะ
คู่ไปกับประชาธิปไตยจากข้างบน
ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะอาจารย์ค่ะการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนมันมีความสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนคะ โดยเฉพาะส่วนร่วมด้านการเมือง
โอ้ นั่นคือประสิทธิภาพของความเป็นพลเมืองเลยนะคะ
อืม
เรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยประชาธิปไตยจะเดินหน้าไปไม่ได้เลย ถ้าประชาชนไม่มีส่วนร่วม
อืม
ประชาชนกลายเป็นวัสดุทางการเมืองและวัสดุทางการปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โฮคำนี้ค่ะ
ประชาธิปไตยที่ไม่ยั่งยืนล้มลุกคลุกคลาน เพราะประชาชนไม่ได้เข้าไปทำให้สาระของประชาธิปไตยมันเดินหน้า
อืม ค่ะ
เพียงแต่กระบวนการแค่นั้นคือกระบวนการมีส่วนร่วมทางการเมืองแค่หย่อนบัตรแล้วจบ
อืม
แล้วก็ปล่อยให้สิทธิ์ของประชาชนกลายเป็นสิทธิ์ของคนอื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันมีปัญหาว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยเหลือเพราะประชาชน
ค่ะ
แบมือขอรัฐว่าไม่ใช่หน้าที่ของฉัน นั่นก็คือการลืมคำว่าสำนึกพลเมือง
อืม
แต่ประชาธิปไตยจากฐานรากทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่า เป็นเรื่องของฉัน
อืม
ฉันสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ นั่นคือประสิทธิภาพในทางการเมือง
มันต้องมาจากจิตใจ มันต้องมาจากสำนึกข้างในของเราทุกคนในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะแหมดิฉันชอบคำพูดอาจารย์ถวิลวดีที่บอกว่าประชาชนไม่ใช่แค่วัสดุทางการเมืองหรือว่าวัสดุการปกครองเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยก็คือประชาธิปไตยจากฐานรากมาจากภาคพลเมืองแน่นอนมาจากประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยแหละค่ะที่เราต้องรู้สึกถึงข้างในจิตสำนึกข้างในเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยอย่างแท้จริงของบ้านเราหรือประเทศไทยพักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะ Unlock ค่ะเราจะมาดูว่าแล้วทิศทางของประชาธิปไตยต่อจากนี้ในมุมมองของท่านอาจารย์ถวิลวดีมองอย่างไรที่สำคัญการได้บทบาทการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่บอกว่าเราอาจจะยังมีพื้นที่น้อยอยู่ในทุกวันนี้จะมาได้ด้วยวิธีใดการแก้รัฐธรรมนูญเป็นปัจจัยสำคัญหรือไม่พักสักครู่ช่วงหน้าค่ะ และก่อนที่เราจะไป unlock ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการค่ะและสัปดาห์นี้นะคะของรางวัลสำหรับคำถามก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือที่มีชื่อว่าสรุปการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 12 เรื่องจินตภาพใหม่การกระจายอำนาจเพื่อลดความเหลื่อมล้ำบทเรียนจากโควิด -19 โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะ และสำหรับคำถามในสัปดาห์นี้นะคะ เราถามว่า bottom up democracy มีความหมายในข้อใด ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะ ประชาธิปไตยจากฐานราก และข้อที่ 2 ประชาธิปไตยจากบนสู่ล่าง ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมคะช่วง Unlock ประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แน่นอนค่ะ องค์ความรู้ที่ได้จากเวทีการประชุมวิชาการ KPI Congress ครั้งนี้นะคะ จะนำไปสู่การต่อยอดอย่างไรความสำเร็จทิศทางของประชาธิปไตย อนาคตบ้านเราจะเป็นอย่างไร อยากให้มองมุมมองของอาจารย์ถวิลวดีก่อนค่ะ ว่าทิศทางอนาคตประชาธิปไตยบ้านเราจะไปในทิศทางไหนอย่างไรคะอาจารย์
ฉันมองเห็นอนาคตที่ดีนะคะ เพราะว่าประชาชนเนี่ยมีความตื่นตัวอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็ด้วยกระแสโซเชียลที่เขาเข้าถึงได้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะเผยแพร่ไปไกล และรูปแบบของการมีส่วนร่วมรูปแบบใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นเยอะ รวมทั้งการเปิดพื้นที่ที่หลายที่เขาสร้างสภาพลเมือง อันนี้ก็เป็นรูปแบบในอนาคตที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะประชาชนเริ่มรวมตัวกัน เพราะถ้าไม่รวมตัวไม่ช่วยเหลือกันเนี่ยเขาจะไม่มีภูมิคุ้มกันที่จะแก้ไขในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเลยหรือว่าช่วงวิกฤตอื่นๆโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีปัญหามาก
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการจัดการวัฒนธรรม เรียนคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการนำประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรม ศิลปะ แล้วก็เรื่องของประเพณีเข้ามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการรวมพลัง
ค่ะ
แล้วก็ในท่ามกลางพหุวัฒนธรรมเนี่ยมันสามารถที่จะนำ การเมืองภาคพลเมืองขึ้นมาได้ แล้วก็เกิดสำนึกรับผิดชอบ เกิดสำนึก
ค่ะ
รักถิ่นขึ้นมาได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยไม่ใช่คลั่งชาติ แต่เป็นการพยายามที่จะทำอะไรเพื่อประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อเมือง อันนี้เป็นทิศทางในอนาคตที่เริ่มต้นจากเล็กๆนะคะ
ค่ะ
คิดในระดับโลกแต่เริ่มต้นจากใกล้ตัว เริ่มต้นจากที่บ้าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องพ่วงไปกับเรื่องของระบบการกระจายอำนาจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะเรียกร้องกันก็คือ พื้นที่ที่จะให้ประชาชนสามารถมีพลังได้
ค่ะ
นั่นก็คือ การกระจายอำนาจต้องกระจายอย่างแท้จริง กระจายทั้งบทบาทและกระจายงบประมาณ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าในอนาคตเนี่ยก็คงจะต้องเดินหน้าไปทางนั้น
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของการศึกษาของพลเมืองที่ให้ความรู้กับประชาชนสร้างสำนึกของความเป็นพลเมือง ตั้งแต่ระดับเล็กในชุมชนในครอบครัวไปจนกระทั่งถึงระดับข้างบนเนี่ยต้องเดินหน้าไปด้วยกัน ซึ่งสุดท้ายเลยเนี่ยเรายังมองกันว่าแก้รัฐธรรมนูญไหม
ค่ะ นั่นน่ะสิคะอาจารย์เพื่อการกระจายอำนาจเปิดพื้นที่ให้กับประชาชนต้องแก้ไหมคะอาจารย์
ก็ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอาจจะมีบางประเด็นที่ยังไม่ทะลุเพราะว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องของการกระจายให้ประชาชนได้เข้ามามีบทบาทอย่างแท้จริง
ค่ะ
นั่นก็คือการกระจายการเงินการคลังท้องถิ่นนะคะ ก็ต้องให้เขามี ทุนสนับสนุนหรือแม้กระทั่งทุนสนับสนุนให้ประชาชนได้รวมตัวได้ทำงานได้หลายครั้งที่ประชาชนมีแต่แรงมีแต่ใจแต่มันต้องมีทรัพยากรซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องการประชาชนต้องการการเปิดโอกาสให้รวมตัวกันเป็นประชาสังคมแล้วเดินหน้าไปได้เพราะบางทีเขาร่วมกันบริจาคแต่มันไม่เพียงพอที่จะทำนะคะแล้วก็เงินที่รัฐเนี่ยก็มีเยอะแยะเนี่ยอาจจะต้องเอาเข้าไปเสริมเพราะฉะนั้นทำไงถึงจะปรับให้รัฐธรรมนูญเอื้อแล้วก็ที่เขียนไว้เนี่ยต้องมีต้องนั่นต้องนี่ต้องเสมอภาคต้องอะไรเงี้ยต้องเปิดบทบาทเรามองเรื่องของพลังสตรีมองถึงพลังของเยาวชนพลังของกลุ่มต่างๆในสังคมที่จะขับเคลื่อนประชาธิปไตยฐานรากขึ้นไปได้เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของกระบวนการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องมีธรรมาภิบาลความโปร่งใสเรื่องข้อมูลข่าวสารและมีตัวอย่างอันนึงที่เขาทำกันประสบความสำเร็จก็คือการมีส่วนร่วมในการจัดทำงบประมาณ
อืม ค่ะ อืม
participatory budgeting ในหลายประเทศคิดว่าในประเทศไทยถ้าประชาชนมีส่วนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อา
จะทำให้เป็นการฝึกเป็นเวทีฝึกการเมืองภาคพลเมืองไปในตัวแล้วประชาชนก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเขาจะเข้ามามีบทบาทอย่างมากขึ้นในทางการเมืองระดับบน
อืมแต่ประเด็นนี้คือประเด็นสำคัญที่การเงินการคลังภาคงบประมาณเนี่ยเหมือนกับว่าส่วนข้างบนหรือสูงภาครัฐยังห่วงอำนาจในจุดนี้เยอะสำหรับบ้านเราไหมคะอาจารย์แล้วจะแก้ไขยังไงคะ
อันนี้ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำไงฮะความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นเพราะว่าการไม่กระจายอำนาจ
ค่ะ เออ
แล้วก็การไม่กระจายบทบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเปิดใจให้กว้างแล้วก็ยอมรับความแตกต่างแล้วก็
เออ
เราคิดว่ามันมีการมีเวทีให้ประชาชนเล่นบ้างแล้วก็หลายเรื่องเนี่ยก็ยอมรับเสียงของประชาชนแล้วก็
ค่ะ
คนเรามีความแตกต่างกันนะคะแต่สามารถเดินร่วมกันได้แล้วทำยังไงแต่ละคนจะมีช่องทางในการแสดงออกของตัวเองตอนนี้ช่องทางเหล่านั้นเนี่ยมันเบ้ไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่านั่นเองเป็นที่มาของความพยายามที่จะพูดว่าประชาธิปไตยจากฐานรากเนี่ยจำเป็นนะแล้วฐานรากเนี่ยจะต้องมีช่องทางให้เขาเดินเพื่อที่จะไปคู่กับประชาธิปไตยจากข้างบนแล้วนำไปสู่สันติสุขสถาพร
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม แสดงว่าปัจจุบันเราอาจจะเบ้ไปมากไปอาจจะต้องมีการดึงกลับมาสักนิดหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชาชนคือคนส่วนใหญ่ของประเทศแต่ว่าอำนาจในมือเขามีน้อยมาก
น้อยเหลือเกิน ค่ะเพราะฉะนั้นฟันธงสุดท้ายเนี่ยความสำเร็จของประชาธิปไตยจะเกิดจากอะไรคะอาจารย์
เกิดจาก สำนึกของความเป็นพลเมืองแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนและที่สำคัญคือการให้โอกาสการเปิดโอกาสการกระจายโอกาสและการให้ประชาชนเข้าถึงโอกาสนั้น
อืม ค่ะ อืม
อย่างเสมอภาคเท่าเทียมตลอดจนการเคารพสิทธิมนุษยชนเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติ
ค่ะ อืม
แล้วก็อยู่ร่วมกันได้ในโลกใบนี้
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องของประชาธิปไตยโดยเฉพาะหัวข้อทางวิชาการของ KPI Congress ในปีนี้ประชาธิปไตยจากฐานรากจริงๆแน่นอนก็ต้องเกิดจากมาการมีส่วนร่วมของประชาชนเกิดจากส่วนเล็กๆนี่แหละค่ะจากตัวเราจากครอบครัวก่อนที่จะขยายไปในสังคมชุมชนวงกว้างและประเทศไทยแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ภาคพลเมืองประชาชนต้องการสำหรับจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองก็คือการเปิดพื้นที่จากภาครัฐนะคะให้เขามีโอกาสมีส่วนร่วมและมีการขยายโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงโอกาสเหล่านั้นเพื่อความเท่าเทียมในหลากหลายมติเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนนี่คือสิ่งที่เราได้จากเวที KPI Congress ครั้งที่ 26 ครั้งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นความรู้สำคัญที่จะนำไปสู่การต่อยอดการพัฒนาประชาธิปไตยในอนาคตด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะดร.ถวิลวดี บุรีกุลรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าที่ให้เกียรติมาเป็น The Key ของเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ และทั้งหมดนี้คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 นะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะและถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมอะไรสามารถที่จะส่งเข้ามาได้เช่นกันนะคะที่ทาง Inbox ของแฟนเพจ Facebook The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัววันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะอาจารย์ถวิลวดีดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ